พ่อลุงมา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 ดูบ่
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อย
แต่ว่าเขาเอิ้นมาซอยงานก็ซอยทั้งคืน
ๆตอนนั้นเฮ็ดหยังเลี้ยงงัวบ่เลี้ยงควายบ่
บ่ผมทั่วไปครับ
อืม
ทั่วไป
มักเนอะเพิ่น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 มามาดูดูนี่เพิ่นให้เพิ่นให้ตัวใดเนี่ย
ก็แล้วแต่เพิ่นให้ผมบ่ได้ลอง
เพิ่นให้ตัวใดเนี่ยเลขหวยไหม
บาทสองเฮ้ยตัวนี้เจ็ดมาครับเจ็ดกับห้าครับเจ็ดกับห้ามา
เจ็ดกับห้ามาเนี่ย
ครับ
ครับเพิ่นเพิ่นบอกไปเลยบ่
บ่ผมเอง
ของเจ้าเองบ่
ของเองผมเอง
ของของของเจ้าตัวใด
แน่นอน
ถึงแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ตัวใดเนาะเว้าดังๆดู
เจ็ดกับห้ามา
เจ็ดกับห้ามา
ถ้าว่าตบตัวคือสอง
อืมสอง
ล่างนะสองสาม
ล่างนี่สองสาม
ครับ
แล้วแล้วบนน่ะเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืมที่ไปที่บ้านฝันบ่คือพูดจังได๋พ่อลุง
อยู่ในจิต
โอ้อยู่ในจิต
อยู่ในจิต
โอ้
แต่มองหันเขาก็ถือคือกัน
งวดก่อนให้ให้ตัวใดเข้าไป
ตรงๆเลยครับ
สี่สาม
อืม
โอ้โหเต็มลำเลยติกันนะ
เต็มลำเต็มลำ
เออให้สี่สามถึงสี่สามเลย
สามสี่สาม
งวดนี้ให้ตัวใดเนาะ
เออตัวนี้เจ็ดกับห้ากับสองสาม
อืมเจ็ดห้านี่บนบ่
บนครับ
สองสามเลย
สองสองสามล่างครับ
อืมแสดงว่าให้เขาถึงทุกเกือบทุกงวดที่ขนาดนี้
ทุกงวดครับ
อาอาจารย์ยังว่าชื่อชื่อไหน
ปรีชา
อาจารย์ปรีชาเนาะ
อาจารย์ปรีชา
โอ้อาจารย์ปรีชา
เขาว่าโรเบิร์ตท่านกรุงเทพเขาชื่อเอิญโรเบิร์ต
โอ้เขาเรียกว่าระเบิด
โรเบิร์ตฝรั่ง
โอ้โหเอาระเบิดเหรอ
เออเออเออ
ลุงโรเบิร์ตเนอะ
โรเบิร์ตโรเบิร์ต
คนกรุงเทพนี่เขาจะเรียก
เทิง
แสดงว่าให้ให้เขาถึงดูที่นี่
ให้ก็ถือทุกงวดครับ
โอ้ถูกทุกงวดเลย
ถือทุกงวด
ถึงมาจังงวดแล้วครับนี่
อืม
ประมาณจังงวดอ่ะ
ต่องวดทุกงวดเลยครับ นี่อยู่บ้านเฮาก็มีแต่เอิญผมเลย
เออเขาเอิ้นอาจารย์อาจารย์ยังก็
อาจารย์อนุย
หมอที่ว่าอยู่กรุงเทพโรเบิร์ตเนาะ
โรเบิร์ต
อาจารย์โรเบิร์ต
อาจารย์โรเบิร์ต
สุดยอดเลยครับ
ตอนว่าดิอนุยอาจารย์นุย
อาจารย์นุ้ยเนาะ
อาจารย์นุยอาจารย์นุย
อาจารย์นุ้ยอาจารย์โรเบิร์ตปล่อยแล้วบนเจ็ดห้า
เออ
ล่างสองสามเนาะ
สองสามมาแน่นอน
มาแน่นอนเนาะ
มาแน่นอน
อวยพรให้ เอฟ ซี ผมหน่อยติแล้ว
บ่บ่ได้คำนวณเด้
บ่ได้คำนวณเลย
บ่ได้คำนวณ
เฮ็ดจังได๋ยังได้ตัวเลขมานี่
คืออ้ายผมเป็นคนคำนวณ
เออ
แต่ผมบ่ได้คำนวณ
แม่น
ผมจะคิดว่าตัวนี้มันใช่มาจังซี่
เออ
เออ มันเลขงวดต่อไป เอ้ยเขาคำนวณมาจากงวดงวดต่องวดว่าเขาจะไล่มา
เออ อืมไล่มาเรื่อย
ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็บ่เหลือครับ
ๆมาจบอยู่ตรงไหนเนาะ
อืม
มาจบอยู่ตรงไหนงวดนี่
อืม
ไล่มาเรื่อยๆมาจบอยู่เจ็ดหายเนาะ
ครับ
ครับสองสาม
ครับสองสาม
อ๋อ
มาแน่นอน มาแน่นอน
ฟันธงเลย
ฟันธง
จักเปอร์เซ็นต์ดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พอเนาะ
เพองวดที่แล้วก็ถือไปแถวหนึ่งในหมู่บ้านก็แก้ว
โอ้ ถูกเป็นแถวเลย
ถูกแถวทั้งหมู่บ้านเลยแหละครับ
อาจารย์โรเบิร์ต
อาจารย์
โอ้อาจารย์โรเบิร์ตให้เขาอยู่กรุงเทพก็ถือเขื่อน
ถือกันครับถือกัน
ถ้าไปกรุงเทพเนี่ยก็คืออาจารย์โรเบิร์ต
อาจารย์โรเบิร์ต
อืมถ้ามาถ้ามาแถวบ้านนอกก็เรียกว่าอาจารย์หนุ่ย
อาจารย์นุ้ย
อาจารย์หนุ่ย
อืม
อยู่กรุงเทพเรียกอาจารย์โรเบิร์ต
เออขนาดว่าวัดป่าก็ยังเชื่อผมเนาะ
อืม
วัดป่าบ้านเฮานะ
ครับ
วัดวัดป่าสินชัย
เออ
เอ้าคือให้แม่นแท้
คุณคือให้แม่นได้บ่
เอ้าถูกทั้งหมู่บ้าน
ถูกทั้งหมู่บ้านเลย
ทั้งหมู่บ้านเลยทั้งสองหมู่บ้านอะ
อื มอาจารย์โรเบิร์ตให้ถูกทั้งหมู่บ้าน
เออ
อืมสุดยอดครับพี่น้องครับฝากติดตามอาจารย์โรเบิร์ตนำหน่อยเด้อหรืออาจารย์หนุ่ย
อืม อย่าโฆษณาหลายเด้อ เดี๋ยวก็สิถามอีก
อืม โอ้ยตัวสิดีถอนยังนี่ถอนยังนี่
ยังครับ
โอ้ยังเนาะ
ยังเดี๋ยวไอ้เอ็ด
มันมันยังแดดอยู่เนาะ
ไอ้ซอยงานเพิ่นก่อน
พอสวยงามเพิ่นก่อนเนาะ
ซอยงานก่อน
เอาพี่น้องครับก็ฝากไว้นะอาจารย์โรเบิร์ตเด้อเจ็ดหาบน
อืมอืม อืมอืม
อ่าสองสามหลังเพิ่นว่า
เทก็มาเลี้ยงจักกัก
เออบ่ยากดอกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้เป็นขวดเลย
จักไปจักกัก แต่มาแน่นอน
เออเดี๋ยวผมจัดให้เอง
งวดงวดนี้มาแน่นอน
มาแน่นอนครับพี่น้อง
นี่เอ้ยเพิ่นยังถืออยู่
บ่
นี่เอ้ยแล้วมื้อนะ
โอ้เราก็ถือคือกัน
ถือกัน
โอ้ยมีความสุขเนาะพ่อลุงเนาะ
เออเออ
อาจารย์อาจารย์เราก็มีความสุขได้เราบอกเลขพี่น้องถือเนาะ
อืมอืม
อืม อาจารย์โรเบิร์ตของเรานะครับพี่น้องครับมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาแสดงว่างวดนี้ต้องเข้าแน่นอนเลย เขาอีกแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ้มแย้มแจ่มใสดีปานนี้จั่งใดก็ต้องเข้าแน่นอนผมคิดว่าเนาะ
เออเออ แต่ว่าบางทีเราก็ กลับนะเด้อ
อืมโอ้ต้องกลับต้องกลับนำแม่นอย่าตรงหลายแม่นบ่
อย่าตรง ตรงตรงๆกลับอย่าตรงหลายกลับนะ
กินข้าวบ่มีกับนี่มันบ่แซ่บเดะเนาะ
อืมเออต้องมีกลับ
<laughs> มันต้องมีกับนำแหน่จั่งซั้นมันบ่แซ่บเดะ
เออเสีย
โอ้
อีหลีเด้อ
แม่นๆๆ
อืม
อ่าฝากไว้พี่น้องฝากไว้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเนาะ อาจารย์โรเบิร์ตเนาะ
เออ จาน
ครับ
จานโรเบิร์ตบ่จานโรเบิร์ต
เอออาจารย์โรเบิร์ตครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
อืม งวดนี้ อืม ตรงเลย
โอ้สิบอกโดยตรงเลย
โดยโดยโดยตรงเลยคันถามผมบ่บอกเด้
อืม
นอกจากว่าจะจะมาถามส่วนมากมาถามผม ตัวนี้ตัวใด ก็นวมหากก็ถือ ตรงๆเลยว่ะ
ตรงๆบ่บ่ใครมีกลับเลยแล้วแต่ตรงๆเนาะ
โอ้ยตรงๆเลยเออ ตรงๆเลยผมบอกตรงๆ
อื ม
ก็อยากรู้เนาะเขาอยากรู้ก็เราก็บอกเขา
แม่น
ผมบ่ได้เข้าญาณนี่นั่งบ่ได้นั่งสมาธิเด้
บ่ได้สมาธิเลย
แต่ เราสิรู้นั่นนะ
โอ้สิรู้ด้วย
ในในญาณในญาณ
มีมีเซนส์มีเซนส์เนาะ
เออในญาณเรานะในญาณ
เออโรเบิร์ต ลุงอาจารย์โรเบิร์ตคนมีเซนส์
<laughs>
เนาะ
ครับ
บ่ได้ไปนั่งสมาธิมันสิปิ๊งขึ้นมาใน
ปิงมาในในในกระบาลนะ
ในหัวเลย โอ้ในกระบาลเนาะมันสิติ๊งตังขึ้นมาเลยเนาะ
นะอืมปิงกึ่งมาปึ๊บ พอพอผมมีอาจารย์
โอ้มีอาจารย์อีกเทื่อหนึ่ง
มีมีอาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์อยู่จังหวัดตาก
โอ้อยู่จังหวัดตาก
ผมไปเรียนอยู่ทางพุ่นนะ
ไปเรียนมา
ไปเรียนมา เขาบอกว่า
อ๋อครับพี่น้องครับถูกเกือบทุกงวดครับพี่น้องครับ
เออก็ ก็ มีบทสวดมา
เออ
แล้วก็นั่งสมาธิ มาเพื่อเขาก็เขาจะหูนะ
อ๋อ เขาสิรู้เลย
อืม เล็งเข้าไปเลย เขาบอกเล็งเข้าไปเลยจุดนี้
ครับผม
จุดนี้กับนี่ครับนี่หนังเหนียวกัน
บ่โอ้เป็นอาจารย์
เคยเคยให้ลองฟันแล้ว
โอ
ให้ลูก้น้องลองฟัน
โยนล่ะ
ให้ลองฟัน
น้องฟัน
ลองวิชาลองวิชา
เลยให้ลองฟันลองฟันเลย
เออให้ให้คลิปนี้ให้คลิปนี้นี่
ลองวิชาเลยเนาะ เนี่ยเนี่ย
คลิปหนังเหนียวนี่เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เราบอกแก
แน่สิเอาไม่ใช่ก็
แกบอกไปแล้วได้บอกสำคัญ
บอกแล้วบอกไปบอกเลขไปแล้ว
แก บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกรอบรอบทวนรอบหนึ่งไง
อืม
บอกเลขไปแล้วบ่
บอกแล้วเวลาอยู่อยู่คนน่ะบอก
เนี่ย ถาม
อ๋อทวนทวนเนี่ย
สองรอบบ่ได้สองรอบบ่ได้
เออทวน ทวนทวนให้หน่อยทวนให้หน่อย
อืมสองรอบบ่ได้
อาจารย์โรเบิร์ตถ้าไปอยู่กรุงเทพเรียกว่าอาจารย์โรเบิร์ตมาอยู่บ้านนอกเรียกว่า
โอ้
อืม
อาจารย์นุย
อืม
อยู่กรุงเทพเนี่ยอาจารย์โรเบิร์ต
แมน
จานระเบิด
แต่ว่ามาอยู่บ้านนอกอาจารย์นุ้ย
บอกถูกมาแล้วเกือบทุกงวด
อืม
โอ้
ทุกงวดครับทุกงวด
เอองวดมาหนึ่งสี่สามเขาเต็มเต็ม
อืม
นี่คนคนบางแก้วบ้าน
บ่
อืมเขาจะถูก
บัด
อันนั้น
ทั้งหมู่บ้านเลยว่าซั่น
บ่
ถึกถึกข้างหมู่บ้านครับ
โอ
อืม
้
แต่งวดนี้
บัตรก็แก้วเฮานี่นะ
ครับ
แต่งวดนี้ก็ปล่อยไปแล้ว
นี่ปล่อยแล้วปล่อยแล้วอยู่น้ำเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นแต่เอา
บนเจ็ดห้า
โอ้
น้ำเพิ่นเด้อ
บนเจ็ดห้า
อืม
ล่างสองสามเพิ่นนะ
อืม
ตัวใดก็
บนเจ็ดห้า
บนเจ็ดห้า
ล่างสองสาม
อืม
ล่างสองสามเด้อพี่น้อง
ครับ
ครับ
บนบนเจ็ดห้าล่างสองสาม
ครับ
เราสิบอกแค่เธอเดียว
ครับ
อืมเราสิบ่
บ่เว้าซ้ำ
บ่หลายเทื่อมันมัน
ย้ำ
มันเพี้ยน
มันสิเคลื่อน
มันจะเคลื่อนครับ
มันสิเคลื่อน
เอ้ย
มันจะเคลื่อน
<laughs> ฟันก็บ่เข้าแล้วว่ะ
<laughs>
เห็นบ่
เหนียวอีก
เออ
หนังเหนียวอีกฟันก็บ่
อืม
อาจารย์โรเบิร์ตครับพี่
เข้าอีกเนาะ
โอ้เคยเคยลองวิชา
น้อง
เออลองวิชาเรียบร้อย
แล้ว
สุดยอด
ลองวิชาเรียบร้อย
อาจารย์โรเบิร์ตเนาะ
อืม
อาจารย์ลงมาเฮาแล้ว
สุดยอดครับพี่น้อง
อืม
อย่าลืมเลขเพิ่นได้อองหนึ่งนี่เท่าไหร่ก็
อืม เอ่อบนเจ็ดสามล่างสองสาม
อ๋อ
อืม
เจ็ดสามหรือเท่าไหร่
โอ้เจ็ดห้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเออบนเจ็ดห้า
เออ แม่น
ล่างสองสาม
สองสาม
เออ
งวดที่แล้วสี่สามเข้าเต็มๆเลยไม่ต้องกลับ
เออ เต็มเต็ม
งวดก่อนบอกแบบบ่ต้องกลับ
บ่ต้อง
อืม
สี่สาม
กลับเลยสี่สาม
ป้าแม่นแห้งครับพี่น้อง
เลขนี้มันสิขึ้นปิ้งขึ้นมาในในหัวเราเลยเหรอวะ
บ่อยขึ้นมาเลย
แม่นปิ้งขึ้น
ขึ้นมาแล้วอยู่ใน
อืม
อยู่ในกลืนแล้วครับ
อยู่ในกลืนอยู่ในกระบาลเรา
โอ้สุดยอดพี่น้อง
<laughs>
<laughs> แต่ก็ว่าแต่ว่าจะถือมากก็ให้ไปในจักเป๊กเปือนจักกัก
โอ้ได้พู้นแหล้ว
จักขวด
ให้เป็นกวดเป็นตี
อืมจะถือเนาะ
เออ
อืมอาจารย์ครับพี่น้อง
แน่แน่นอน
อาจารย์โรเบิร์ต
อย่าอย่าไป
อาจารย์โรเบิร์ตเนาะ
อย่าไปจะกระจายเด้เขาสิดังเขาสิ
เอ
เออคนสินั่น
ดังโพด
อ
สิอยู่บ่ได้
<laughs> อยู่บ่ได้
สิสิบ่มีหม้องอยู่
อยู่
<laughs> แม่นบ่
เอาอีหลีเตอไม่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ส่ำนี้ก็สิบ่มีหม้องอยู่บ่แรงแล้วแม่นบ่
<laughs>
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับอาจารย์โรเบิร์ตเราเนาะ
เลขเด็ด อาจารย์โรเบิร์ตสี่สามแบบไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลย
อืม
งวดนี้ให้เจ็ดห้าบน ล่างสองสาม
สองสาม
สองสามแน่นอน
ครับพี่น้องแน่นอนแล้วว่าจักเปอร์เซ็นต์ก็
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อืม
เปอร์เซ็นต์เด้อ
งวดที่แล้วถูกทั้งหมู่บ้านเด้
เอ
อืม
อเอองวดก่อน
งวดห่างกันถือ
ถือถือตั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลย
เออทั้งหมู่บ้าน
โอ
ก็แก้ว
้
เลย
ให้เพิ่นไป
ถือถือไปจักงวดแล้วนี่
โอ้ย
ถูกเกือบทุกเกือบทุกงวด
ทุกงวดทุกงวดทุก
ถือทุกงวด
อืม
งวดครับ
อ่านพี่น้องถือเกือบทุกงวดเบิ่งแล้วก็เอาไป
อืม
เพื่อเป็นแนวทางในการ
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เสี่ยงโชคเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
อืม เบิ่งแล้ว
เออ
อาจารย์โรเบิร์ตเนาะ
ก็พิจารณาครับพี่น้องครับ
เออ
โอเคครับพี่น้องครับฟันธงเลยนะฟันซับเลยเอออาจารย์เราฟันธงครับขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว